โอ้ยโอ้ยสดสดร้อนร้อนเลย
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ติดกามือเลยตัวใหญ่โต
ใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่ให้ญ่
โอ ย ตัวเกือบครึ่งโลครับผม <laughs> โอ้ยเห็นไหมสวัสดีครับผม Hnumtongdang แรงแร่เถื่อนครับวันนี้ Hnumtongdang มาอยู่ที่ อำเภอชะวี จังหวัดชุมพรครับผมเรามานั่งกับบรรยากาศ ในอ่าวทะเลชะวีครับผม นี่กับบรรยากาศมานั่ง ตกเบ็ดจิ้วๆ เป็นศาลาในน้ำครับผมนี่ นายมังกร กำลังตกเบ็ดครับผม และก็นู่ เด็กชายปีปัด กำลังตกเบ็ดเหมือนกัน กับบรรยากาศยามค่ำคืนครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครับผม บรรยากาศสบายสบายเลย ที่เชื่อได้แล้วนะเมื่อกี้
จำไม่ได้
เชื่อได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ดูกันพรุ่งนี้ แต่เนี่ยบรรยากาศดีครับผม เดี๋ยว ส่งให้ดูหน่อย ได้ปลาได้บ้าง นี่เรามาดูกันครับผม เราได้ปลา แป้นครับผมปลาแป้น ปลาที่เขาไม่เอาแต่เราจะเอาไปทอดกรอบครับผม แล้วก็ปลาบูตัวนึง ได้ประมาณ10 กว่าตัวแล้วครับผม ถือว่าโอเคอยู่ ปลาตัวใหญ่ไม่ได้แต่ว่า
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้โอ้ได้มาอีกตัวครับผม
โอ้หนักหนักหนัก
เดี๋ยว หนักเยอะแยะ <laughs> ทอดกรอบได้เลยพี่น้องนี่ตัวใส่คลิป
หนักเยอะแยะ โอ้ดีดีดี
แต่หลายคนเขาก็ไม่เอากันนะครับผมปลา ริมเลเขากินแบบตัวใหญ่ๆ แต่เราตัวเล็กเราก็นี่แหละ ประสบการณ์ นักกีฬา กับปลาตัวเล็ก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราชมบรรยากาศต่อไปครับผมเผื่อได้ตัวใหญ่ นู่ ใจปัดก็ได้อีกตัวนึงแล้วครับผมไหนจับไว้นิ่งดิ จับไว้มันนิ่งหน่อย เห็นไหม นี่
โน่นโน่นโน่นทุนวิ่งทุนวิ่ง
โอเค โอ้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  โอ้โอ้
ไปแล้ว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 
โอ้โอ้โอ้ยกำลังกินกำลังกิน โอ้
อ๋ออ๋อติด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 
โอ้ติดแล้วติดแล้ว โอ้ยโอ้ยสดสดร้อนร้อนเลย
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ติดกามือเลยตัวใหญ่โต
ใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่ให้ญ่
โอ ย ตัวเกือบครึ่งโลครับผม <laughs> โอ้ยเห็นไหมพี่น้อง
ไม่ยิ่งเลย
เวลา 12 ครึ่งครับผม ได้มาอีกตัวหนึ่ง นี่ก็คือตัวที่ 20 แล้วครับผม ตัวใหญ่โตเลย เออ ปลาแป้นแต่ตัวใหญ่ก็เรื่อยครับผม <laughs> ตัวเท่าแขนเลยพี่น้องดูนะ ตัวเท่าแขนเลยเห็นไหม โอ้ย ใครไม่กินเราพาไปกินเอง มาตานนะ <laughs> นู่น ฝั่งนู้นก็ได้หลายตัวแล้วครับผม ได้เต็มถังแล้ว ได้เต็มถังแล้วตอนนี้